สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่คุณถิ่นกกอกโอ้มาก็เจอปู่พอดีนะคะ ตอนนี้กำลังไหว้นะคะศาลตายายอยู่นะคะ ปู่ผ่องนะคะ มาถึงอีกแล้วนะวันนี้ มาในชุดสีเสื้อสีแดงกางเกงสีดำนะคะเนาะ นี่ค่ะปู่ผ่องนะคะกำลังไหว้นะคะขอ ค่ะที่ศาล ตายายนะคะ ปูมาหอดแล้ว โอ้ กินข้าวแล้วบ่ปู กินแล้วเนาะ นี่นะคะ ปู่ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงก็ ว่าจะขึ้นบ้านเลยบ่ ขึ้นไปพักผ่อนนอนพักผ่อนอยู่ในบ้าน นี่ก็เป็นบ้านคุณลุงคุณป้าเหมือนกันนะคะเนาะ นี่ค่ะปู่ก็จะขึ้นไปพักผ่อนนะคะ อยู่นะว่าดู มาให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะคะ อยู่ที่นะคะนี่กันเนาะ วันนี้เราก็พอมีอะไรทำก็ทำไปนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ขอบคุณนะ หาที่ที่จะขึ้นไปแล้วเนาะก็มองดูนะคะคุณลุงกำลังเกลี่ยดินฝั่งโน้นเนาะ แต่แม่ถิ่นก็กำลังขึ้นมาจากนาก็เลยไม่ได้ไป ดูนะคะ เพราะว่าตัวกำลังเปียกปอนอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะไป เอานะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ปู่ก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ขึ้นไปพักผ่อนนะคะ นี่นะคะแม่ถิ่นก็กำลังมานะคะ มาจาก ถอนหญ้านะคะ มาจากถอนหญ้านะคะ ถอนแล้วมันก็เตียนสวยแบบนี้แหละค่ะ ถ้าไม่ถอนออกนะคะ มันไม่เป็นแบบนี้นะคะ ต้นข้าวก็จะไม่เขียวนะคะ นี่นะคะ ต้นขอบๆนี่ก็แม่ถิ่นนะคะ เอาออกจนหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่ให้เหลือนะคะ มันจะได้สวยเนาะมองไปก็เห็น ที่นาสวยเลยนะคะ ถ้าเอาออกเนาะ ถ้าไม่เอาออกมันเยอะนะคะ เห็นแต่ ต้นหญ้าปกคลุมนะคะ เอาไข่นกก็ยังเหลืออยู่นะครับ ไม่มีใครเอาไปทำอะไรเลยนะคะ มันจะฟักได้บ่ทั้งแดดทั้งร้อนเนาะ ยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลืออยู่เนาะ โอ้โห นึกว่าเอาไปแล้วนะคะ ยังเหลืออยู่ มาที่ไรก็ยังเหลือคือเก่านะคะนี่ค่ะ ไข่นกนะคะ ที่อยู่ตอนที่แม่ถิ่นนะคะถอนหญ้า ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ไม่มีใครเอาไปนะคะ หรือว่ามันจะฟักที่นี่เลย แต่มันแดดมันร้อนนะคะ น่าสงสารเนาะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน เพราะว่ามันคงจะเป็นธรรมชาติของมันนั่นแหละเนาะ เราก็ไม่ได้ก้าวก่ายนะ มาทีไรก็เห็นอยู่ทุกทีเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ TP Skin นะคะของบริษัทมนโอมนะคะ TP Skin TP Coffee นะคะ ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะ ไปเปลี่ยน อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ปู่ผ่องก็มาเยือนนะคะ แล้วก็กินข้าวกินปลาก็ขึ้นมาอยู่กับลูกหลานนะคะ แล้วก็มาคอย ดูนะคะว่า บรรยากาศที่นี่มันสวยงามนะคะ ก็เลยอยากมาอยู่ค่ะ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเนาะของลูกหลาน มาสอดส่องนะคะ ไม่ได้มาหลายวันบางทีก็มาบางทีก็ <laughs> เอากระติบข้าวมานะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ